โอ้ หอมจังเลยทำอย่างกินครับแม่ครูวันนี้
ทายเหรอว่าแกงอย่างเจ้า
มันหอมอย่างน้ำขนมเส้นเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ นี่มาพอนี่เจ้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆต้มมาน้อย
<laughs> อะไร โอ
ต้มมาน้อยใส่ดูกหมูเจ้านี่ลุง
้ โคตรโตโตก็ว่ามันหอมขนาด
หอมสดๆน้ำกระดูกมันออก
ครับ
เลยหอม นี่เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วอยากกินข้าว
ครับผมเหมาะเหมาะเหมาะครับ
อย่างเดียวนะของกินนะลุงกินก็
ครับ กินครับกินทุกคน
จะเอากินแล้วก็กินแล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าลุง นี่
<laughs> ได้เวลาแล้วครับ ขอมาคว่ำห้าใส่หัวกันเถอะ
<laughs>
คว่ำใส่หัวกันได้เลี้ยว
มาเจ้า เอฟ ซี
ซ้ำห้อนเนี่ยเนาะ
ไปกินข้าวด้วยกันเจ้า
นี่ครับ
หอมสดสด แบบโช
หอมน้ำซุปกระดูก น้ำต้มกระดูก
อ่ะ อาหารจานเด็ดจานเดียวนะลุงเนอะ
ครับ
อ่ะกินให้หมด
ครับ
แล้ว
โอ้
แล้วก็บะม่วงแถมต่างหาก
มะม่วงลูกผลไม้ดูเนี่ยดกเออ
ว้าวโธ่ มือนี้บัดโต
ผลไม้นี่พอดีไปแอววัดไปขอตุลุงมามั้งวะ
อ้วน
<laughs> ใจกล้า
<laughs> ใจอย่าได้ลง มะม่วงอันนี้ก็ค้างต้นสองสามแก่นนะก็
แม่น
ห่อไว้เดี๋ยวพอโนยบรรลุอุ้มอาบเนี่ย
ครับ อันนี้มะม่วงโชคอนันต์คุณมหันต์
เจ้าแต่ว่ามันบางงามนอกมันงามในเนอะ เอฟ ซีนี่นะ
<laughs> ครับ ครับ
ขาดมาได้ถ้ากินข้าวกับลูกนี่จะต้องมี มะม่วง
ครับ
เจ้ามะม่วง
อันนี้ก็ดก โอ้ อันนี้
อะโว
อะคอโลอะโลคาโล
อะโว
<laughs> อะโวคาโด
เอ่ออะโวคาโด
ครับอะโวคาโด
เจ้า กำลังหน่วย
หีบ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 
ต้นในหน่วยแกนสองแกนอยู่ เจ้ากินข้าวแล้วเนอะ เอฟ ซี เจ้า
เข้าด้วยกันครับ
อยู่ที่ไหนตังใดมากินข้าวกับทิพวรรณ จันทร์สวยกับลุงขี้เมา
ครับ
อยากกินข้าว พอไปโมงแล้วก็ลุงมาเดี๋ยวนี้ไปโมงบ่ายสองแล้วก็
อันนี้คือ ต้มมะนอยนะครับเนาะ คนไทยเป็นห้องว่าอย่างภาคกลางภาษากลางเป็นห้องว่าอย่างบวบอ่าบวบเหลี่ยมเนาะ
อือหือน้ำซุปเหมาะลุง
มันห้อนไหน
<laughs> มันฮ้อนในอย่างใดลุง
มันห้อนอยู่ตรงในบวบ
อ๋อมันเป็นน้ำ
เวลาเราเคี่ยวเข้าไปแล้วมันกรอบมันห้อนลิ้นห้อนลวก เนาะ
เนี่ยของกินเปิ้นบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนนี่พ่อแม่เปิ้นต้มเค็มนะเจ้า
อื ม
เปิ้นต้มเค็มใส่เกลือ กินได้
อืม
เลี้ยงลูกใหญ่มาเป็นชุดเป็นชุดใหญ่มาเป็นคนเป็นคน บาน้อยกา เอาฟักกา
ครับ
บะแตงซัง
อืม
บาบัว
ครับของกินเมืองบ้านเฮาอะมันลำ
คนตะกอนแทบจะไม่ต้องได้ซื้อลุง
เดี๋ยวนี้เขาอยากกินแกงผักขี้เขียด อ๋อ ของกินเมืองบ้านเฮาที่ไม่ได้กินเมินนะ แกงผักขี้เขียดแกงผักเชียงดา ไม่ได้กินเมินละ
แกงมะเมาะใส่บะเขือส้มเนี่ยปะตุ๊
ครับ
แต่ผักไข่เห่าเขาล้ำนะลุงเคยกินก็
ผักไก่เห่าคือผักขี้เขียดนั่นใช่เหรอ
บัดใจคนละอย่างเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อ๋อ
ผักไข่เห่าก็มัน จะเป็นผักที่มัน เป็นเม็ดเป็นเม็ดอะดอกมันอะ
อืม
เหมือนกับไข่เหา
อ๋อ
เปิ้ลก็ว่าผักผักไข่เหา ผักขี้เสียด
ขี้เขียดขี้โขงเลยขี้โขงคนละอย่างเนาะ
อืมก็ว่าอันเดียวกัน
ตอนนั้น
อันเดียวกันก็ <laughs> เจ้า เอฟ ซี แต่บ้านที่วันเจียสวยห้องว่า ผักไข่เหา
อืม
ถ้ามันออกใหม่ๆนี่นะปะวอปะแวนี่นะปูตู้ มันนุ่มอีนะหลงลกมาก็กินตั้งหากได้เลย
ครับ
ลวกน้ำร้อนไปเลย
ต้มเหมือนน้อยนี่แม่ครูใส่พริกจีเข้าไปตัวนะครับ
เจ้าใส่พริกจีด้วย
อืม ลำ
วันนี้กินข้าวหุง บางวันก็กินข้าวหุงบางวันก็กินข้าวนึ่ง
ครับ เอา
ถ้าน้ำพริกน้ำปูนี่
ต้องข้าวนึ่ง
<laughs> กับหน่อต้ม
กินประเภทนี้เรากับข้าวหุงได้อยู่
เจ้า
มันบะอืดต้องดีเนาะครับเนาะ
นั่น
แต่ถ้าเอากินกับลาบก็บ่เข้ากันข้าวหุง ถ้าอยากกินตำเต้ายำเต้าเนี่ยนะ
สักวันก่อน
ครับมักของกินบ้านเฮาเนี่ย
เตาต้องไปเอาคนเดียวลุง
ครับ
ไปเอาที่ปงแยงบนน่ะ
อืมเตาคงแยง คงแยงเตาลำ มันเป็นเตาน้ำออกหูเตาน้ำออกบ่อ
เจ้า
บ่ใช่เตาในแม่น้ำ
มันงามงาม
ครับ
ใสใสแล้วเขาก็วักเอาเนาะ
ครับ
วักเอาเลย
ถ้าเตานี่เราต้องดูบ่อที่มันสะอาดแล้วก็บ่มียาถ้าไปเอากลางทุ่งกลางนาหรือว่าน้ำแม่ไหลผ่านนี่เรากลัวยากลัวยุกกลัวยา นะครับ
สมัยมาเดียวไอ้เนาะ
แม่น
ถ้าสมัยแต่ก่อนนี่มันเป็นยังเนาะ
แต่ก่อนเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะหยังตรงนา คุกน้ำก้อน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 มา
อืม
บัดเดี๋ยวนี้ยาฆ่าแมงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหอย ก็เตาก็เขียมละบัดเดี๋ยวนี้ บางบางที่เพิ่นก็เลี้ยงขายนะครับเลี้ยงเตาขาย
ลามขนาดจึ๊กจึ๊ก
เพราะกินมันน้อยอู้ถึงเตาเดี๋ยวมันน้อยจะน้อยใจ
<laughs>
อันนี้มีพริกด้วยนะครับ มีพริกจี อืม
ต้องกินอุ่นๆฮ้อนๆลง
อืม อืมเต็มใจกระดูกอ่ะ ขอนะครับ
เอาไปเลย
ขอ
กินเลยกินเต็มที่เลย
อืมแน่นกระดูก
บึดก็อยากนั้นบึดก็อยากนี้
อืม วันนี้มากินข้าว <coughs> นะครับ รวดตรงกำลังใจแรงใจให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะในแต่ละวันแต่ละอาชีพ
เจ้า
ของแต่ละท่านภารกิจการงานมันก็แตกต่างกันไปเนาะ
บ่เหมือนกันอย่างทิพวรรณ จันทร์สวยบางวันก็ต้องไปปลูกต้นไม้ ไปปลูกลำไยไปปลูกเงาะ นะ ดังนั้นก็ไปปลูกทุเรียนเจ้าตอนนี้เรียบร้อยละปลูกเสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับ
ยังสวนลุงเอามาห้าแหนม
ครับ
สองต้น
ดอก
ค้างแหมสองต้นมาได้ลุง
ครับ
ปลูกแห้งห้าแหมเอามันตายไปละสองต้นสามต้นละ
ปลูกยากทุเรียนอ่ะตู้อยู่นั่นดีกว่า
<laughs> ปลูกไว้ห้านะ
เนาะทำสิบปี
ทำได้เพื่อแหมสิบปีเฮาก็ได้กินละ
อ๋อ
มีในสวนเฮา
นั่น
จะถูกจะแปลงก็จ้างมัน ของที่เฮามักของที่เฮาได้กินได้ซื้อกินเฮาก็ปลูกไว้
ครับ
บะนูนแหมเนอลุงเนอ
ครับ
เอาบะนูนนั้น พันธุ์ที่มันเฮากินสุกได้ตัว
ครับมนุษย์กินซุป
แล้วก็เอาบะนูน ที่มันหน่วยแกงเจ้า
แกง แกงนั่นคือพันธวายปีเดียว
อืม
อืมอร่อยครับลำขนาดครับ เอฟ ซี ครับ
ฝากแรงใจส่งไปถึงพี่น้อง ที่น้ำท่วมด้วยเนอะ
ครับ
ถ้าช่วงนี้เป็นห่วงเป็นหามเนาะ
ครับเมืองแปร่เมืองน่านลำปางเชียงรายพะเยา
จะ
เนาะ
เมืองเทิง
เมืองเทิง
เจ้าคุณหยังก็คุณห้องคุณหยังก็คุณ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 ตาลเออคุณตาล
ขุนตาล ขุนตาลด้วย
คุณตาลบ้านต้า
ครับ พี่น้องสุโขทัยด้วยนะ เอฟ ซี เฮาทางสุโขทัยกับน้ำท่วมเนอ
เจ้า เนี่ยเพราะว่าน้ำทางเหนือล่องไปนะเจ้าเนาะ
ครับส่งกำลังใจ
ต้องต้อง ต้องส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจโดยในระหว่างที่เฮาเนี่ยก็นั่งนั่งกินข้าวอย่าง
ครับ
เอฟ ซี บางท่านบางคนที่เพิ่นเป็นแฟน เอฟ ซี ของลุงขี้เมาเนาะ
ครับ
เป็นแรงอกแรงใจเคยกดแชร์กดไลค์เคยพอ อ่า YouTube เคยพอในเพจตลกของลุง
ครับ
ช่วงน้ำท่วมก็บ่ได้พอไฟก็ดับ
ครับ ครับ
เน็ตก็บ่มีโทรศัพท์ก็ใช้บ่ได้เอลุงติดต่อโลกภายนอกบ่ได้เลยเอียเจ้า
ครับ
เนี่ยเราก็ต้องส่งแรงอกแรงใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
เจ้าทิพวรรณ จันทร์สวยก็ขอส่งแรงใจนะเจ้าผ่านไปทางโลกโซเชียล
ครับ
ไปเป็นแรงใจให้พี่น้องทั่วทุกสารทิศนะเจ้าทุก พื้นที่ที่ถูกอุทกภัยนะเจ้าเนาะประสบภัยน้ำท่วมนะเจ้า
ครับ
พี่ๆน้องๆเรา หลายพื้นที่
ครับ
นะเจ้าน่าเป็นห่วง
เป็นกำลังใจให้กันเนอะสู้ๆนะครับบริท่อเนอะนะครับ
เจ้า
บางท่านนี่โอ้เข้าของสินทรัพย์ไหลไปด้วยน้ำเนาะ
เป็ดไก่หมูมาเลยบ่ค้างอันใดก็บ่ค้างสักอย่างนะเจ้าเนาะบ้านจองของที่หอเฮือนเดินดาวของ มีค่าบ่มีค่าทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างเปิ้นให้หามาด้วยกำมืออย่าลุง
แม่นครับ
เขาว่าเสียดายก็เสียดายเนาะทุกคนน่ะมีค่าบ่มีค่าแต่มันมีค่าในด้านจิตใจ
เอ็นดูเอ็นดู ครับ ครับ
ทางจิตใจเขานี่โอจะเอาอย่างมาเยียวยาตึงบ่ค่อยได้นะเจ้าเนาะทิพวรรณ จันทร์สวยกับลุงก็ขอเป็นแรงใจทุกท่านทุกคนตัวสู้ๆนะเจ้าเนาะ
ครับ กินข้าวกันก่อนเน้อนะครับวันนี้แวะมากินข้าวแวะมาทักทายแวะมาส่งกำลังใจให้
ก็
เอฟ ซี นะครับผม
เจ้า
ขอตัวกินข้าวกันนะครับ
ขอโชคดีทุกท่านทุกคนไปเน้อสวัสดีเจ้า
ครับผม ครับ สวัสดีครับ